วันนี้จะพามาไหว้ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีสมุทรสงครามนะ เราเดินทางมาจากกรุงเทพค่ะ ก็ชั่วโมงครึ่งนะคะ แวะซื้อดอกกุหลาบและของไหว้นะคะ ตรงข้างทางก่อนเข้าวัดได้เลยนะคะสำหรับราคาก็มีตั้งแต่ 50 บาท 80 บาท เลี้ยวเข้าวัดไปหาที่จอดรถได้เลยค่ะ เรามากับแม่เลยเลือกที่จะนั่งรถเข้ามานะคะที่หน้าโบสถ์เลยนะคะ
มาลง
อันดับแรกนะคะขึ้นไปกราบองค์พระประธานนะคะ ในโบสถ์ก่อนเลยนะคะ ขอพรท่านว่าวันนี้เราจะมากราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการนะคะ ออกมาจากโบสถ์นะคะ หันไปทางขวามือค่ะ จะเจอเต็นท์นะคะ จะเป็นจุดไหว้อีกจุดหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเป็นองค์หน้าเทพนะคะ อีกองค์สีขาวค่ะ องค์นี้เขาบอกว่าให้ของเงินค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังวัดนะคะ ก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณสีทองและสีดำประดิษฐานกันอยู่มากมายหลายองค์เลย ตอนที่นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ สวดบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณก่อนค่ะ แล้วตามด้วยชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ วันเดือนปีเกิดค่ะ อายุนะคะ และที่อยู่ค่ะ แล้วต่อด้วยการขอพรนั่นเอง การขอพรแนะนำว่าให้ระบุให้ชัดเจนนะคะ อย่างเช่นของเราก็จะบอกเลยว่าเราอยากได้เงินจำนวนเท่าไหร่เมื่อไหร่ และเมื่อสำเร็จแล้วเนี่ยเราจะกลับมาขอบคุณองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ และสำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนมานะคะ ที่นี่ก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันค่ะ ราคาก็เป็นกันเองค่ะสำหรับธูปเทียนนะคะ แล้วแต่ศรัทธาใส่ในกล่องได้เลยนะคะ วันนี้เราเอาน้ำมันพืชมาเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะคะ แล้วก็ซื้อน้ำแดงมาถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณเพิ่มด้วยค่ะ องค์สีทองนะคะ และองค์สีดำค่ะ เราขอเหมือนกันทุกจุดเลยนะคะ ดอกไม้และของไหว้เอาวางบนโต๊ะนะคะ และสำหรับดอกไม้ที่เป็นช่อค่ะ เอามาใส่ในกระบะไว้นะ และที่พลาดไม่ได้ก็คือธูปขอเลขนั่นเองค่ะ อธิษฐานแล้วจุดธูปเลย สำหรับคนที่อยากจะเช่าบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณก็ไปต่อด้านหน้าวัดนะคะ มีให้เช่าหลากหลายมากมาย ผ่านการปลุกเสกแล้วด้วยค่ะ ของแท้แน่นอน เป็นอันเสร็จพิธีการขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วค่ะ ขอให้เราโชคดีและขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้โชคดีเช่นกัน ว่าแล้วก็หิวมากเลยค่ะตอนนี้
สำหรับคนที่หิวนะคะ เราแนะนำร้านนี้เลยค่ะชื่อร้านข้าวเตี๋ยวนะคะ เปิด Google Map ไปได้เลยค่ะ อาหารอร่อยค่ะก๋วยเตี๋ยว2ชามข้าว1จานราคาย่อมเยามากแบงค์แดงใบเดียว
หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ เดียพาไปมู